เฮ้ยทำไมมันถึงเออเออมันจับหนามันจับหนา
ฮะ อืม เออมันรู้จักไหมวะ
ไม่รู้ว่าตามีหนวดไง
เออ
ไม่เห็นแจ้งเตือนเลยไร หืม
ไม่รู้ เปิดเปิด
เงียบกิ๊บเลย เดี๋ยวไปหา
โอ้ห้าคนแล้วพี่ออฟสวัสดีครับพี่ออฟสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ฮัลโหล มาเปิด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 
เดี๋ยวค่อยเปิดแป๊บนึง
เดี๋ยวเปิดรอน
แชร์ก่อน
เปิดนะเดี๋ยวเตรียมขายนะเดี๋ยวเตรียมขายแล้ว
เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็นตั้ม ใจเย็นคุยกัน
เออเดี๋ยวเปิดรอไว้ก่อนจะได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยพี่ เปิดเปิดเปิดช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะพี่ ติดงานด้วย
ตอนเดี๋ยวค่อยเปิดแป๊บนึง ไม่ด่วนแท้ เดี๋ยวคนมาดูพร้อมกัน
อ่ะ เออโอ้โหย
เก็บไว้เนี่ยไปเทข้างนอกก่อนนะ
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาทักทายกันหน่อยนะพี่ เข้ามาทักทายกันหน่อยนะครับเปิด
เพราะฉันนั้นหลงใจ
เปิดกระสอบ
ให้เธอ ก่อนที่ฉัน ลอยไปกับฉันไว้ ต้องเอานี่ออกไปที่ข้างนอกก่อนปะ มันขวาง แคบแคบ
โอ้ยสวยเลย สวยว่ะรอบนี้
จะปังหรือเปงหรือปอง
รอบนี้สวยไหมยอมรับเลยอ่ะ
ระวังมันดีดเอาหน้านะตั้ม
มาไปนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตั้มตั้มมันขึ้นว่า เอ๋พี่เขาบอกระวังดีดดูหน้าตั้มกับ ไอ้ตรงไหนมันเขียนว่ามันโฟกัสหนาตั้มอ่ะ
เหรอไม่รู้เป็นอะไร
เออ เออ มันโฟกัสหนาตั้มอ่ะ
อ่าเริ่มเลยเนาะ เริ่มเลยเนาะเราไม่รอเลยละ
อุ้ยเฟซเหลือง
เฟสเหลืองครับโอ้โหสวยมากเลย
อันนี้เป็นกระสอบเฟสเฟอรี่เฟสเฟอรี่ล้วนนะคะ
เฟสเฟอรี่นะ ผสมผสมผสมกับผ้าวอร์ม
ผสมผ้าร่ม
เออผสมผ้าล่ม
แต่ว่าผ้าวอร์มจะอยู่ในอัตราส่วนที่เยอะกว่า
แต่ก็
อืม
อู้ยใหม่กิ๊กเลย
งานใหม่มาก ใจเย็นค่ะ ไปเรื่อยๆใจเย็น
แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว สวยนะเนี่ยสวยนะยอมรับเนี่ย
มันมันบอกว่าค้นหาใบหน้าตั้มอ่ะเห็นปะ
ไม้เนี่ยอ่ะไม่กลัวละ
แถบอีกแล้วค่ะ แถบนะคะ แล้วจะบอกว่าหูงานมีตำหนิหรือเปล่า ไม่นะคะ
งานดีงานดี
ป้ายแท็กเช็คได้หมดนะคะ บอกก่อน
เช็คขึ้นหมดทุกตัวเลยเนาะเออตัวนี้เช็คขึ้นหมดทุกตัวเลยนะ
อืม
นี่ตัวนี้สวยนะเฟซตัวนี้สวย
ตัวนี้ตัวนี้สวย
ตัวนี้ก็สวย โอ้โหเฟสนี้สวยมากเลยเนี่ยยอมรับเลย
ดูเฉยเออ สวยมากเฟซตัวเนี้ย
แต่ว่าอัมโบมาได้ไงวะเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย
อัมโบมันติดมาหนึ่งตัวค่ะแต่ว่าสวยนะ
เอออัมโบไว้ยอมไว้ก่อน
สวยมากยังไม่เจอผ้าล่มนะคะเจอแต่ผ้าวอร์มอยู่กระสอบนี่เหมือนเจอผ้าวอร์มเยอะนะตั้ม
อ่านี่ไป
เหมือนไม่เจอผ้าล่มเลย
ขอให้เฟสเยอะพอละ มาอันนี้อะไรวะ แถบทอง
เฟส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 
เฟสแถบทอง เฮ้ย อะไรวะมีแต่ ผ้าวอร์มเว้ยเดี๋ยวผ้าล่มต้องมีนะผ้าล่มยังไงต้องมีนะเออ
กระสอบนี้ผ้าผ้าวอร์ม ตั้มอยู่เฉยๆตั้งหมดเลย
เออสวย
นี่เฟสเฟอรี่เฟสเฟอรี่เฟสเฟอรี่ล้วนนะคะเฟสเฟอรี่ล้วนแถบสองตัวแล้วเนี่ย
ไม่เอาอีกแล้ว อ่ะ
ล้วนเลยแบบเฟสเฟอรี่ราคามันแรงอยู่แล้วนะเดี๋ยวจะโชว์โชว์โชว์แถบล้วนไปก่อน
อืม อ่ะ อ่ะ เราเพิ่งเริ่มต้นเขาบอกเราเพิ่งเริ่มต้น เปิดโชว์อะไรไม้อ่านหน่อยดิ
แป๊บนึง เปิดโชว์อยู่ค่ะยังไม่ขายเลยค่ะ เปิดโชว์อยู่ค่ะเผื่อใครจะยกกระสอบก็ได้นะคะ
อ่าไปไป มานี่เอาแล้วอุ้ยลายนี้
คือไม่ต้องลุ้นว่าจะได้เฟซไหมคือเฟซเฟอรี่ทั้งกระสอบค่ะจบ
ลายนี้สวย
เฟซเฟอรี่ทั้งกระสอบนะคะบอกก่อน
เอามา อันนี้ไปให้เขาดูเลย
แถบอีกแล้วค่ะนี่ทำไมมันมืดจังวะต่ำ
ไม่ไปบังเขาว่า
นี่นะคะเดี๋ยวเอาไปห้อย
เฮ้ยตัวนี้สวย เนี่ย detail โอ้โหแม่ง มืดตึ๊บเลย
เฮ้ยทำไมมันมืดมันขึ้นว่าจับหนาต่ำอ่ะ ต่ำเอาออกมาดิไอ้จับหนาน่ะที่มีหนวดน่ะ
โอ้ ทำยังไงวะ ก็สอบ inbox มาเลยพี่เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไหนแล้วที่นี่
อ๋อ
เอาออกเถอะตั้ม
ออกแล้วออกแล้วโอ้ยเอออย่างนี้หน้าตาดีป่าวะ ว้ายเอาเนี่ยสวยสวยเนี่ยโอ้โหสวยมากเลย
ยังไม่เจอผ้าล่มนะคะเจอแต่ผ้าวอมอีกแล้ว
เอามาเอาเฮ้ย เฮ้ย
พี่เดี๋ยวก่อนใจเย็น
รัวเลย
หนึ่งแล้วนะดูนะ ตอนนี้มีสี่ตัวแล้ว
เอามาอย่างไรเหรอเนี่ย
ห้าตัวโอ้ย
นี่
หกตัวเกินคุ้ม
ตัวนี้สวย
อุ้ยเพชรตัวนี้สว้ย
อุ ย สวยสวยสวย
คอจีนเนี่ยสวย
อ่ะอย่างเงี้ยขึ้นมาได้เลยขึ้นแท่นได้เลย เฮ้ยนี่ผ้าล่มไม่แต่มาสวยว่ะ
ให้ดูผ้าลมตัวเองมันไม่ใช่ว่าโอ้โหขี้เหร่นะ
เฮ้ยนี่มาดูผ้าล่มดิผ้าล่มดิดูผ้าล่มมันดิ
ตั้งแยกผ้าลมด้วยจะได้นับว่าผ้าลมกี่ตัว
ดูลายอ่ะเดี๋ยวแยกผ้าล่มเลย
โอ้แถบเยอะขนาดนี้ก็ตายแล้วครับผม
สีแดงไหม มาดูสีแดงเนี่ย
อืมทำไม
เออสวย
น้องใจ อุ้ยสวยคอจีนอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับคอจีนสวยๆ นี่ก็ไม่ ไอ้กระสอบนี้ค่อนข้างจะสวยกว่า
ผ้าผ้าวอร์มเยอะ
ไม่ใช่ค่อนข้างที่จะสวยกว่ารอบที่แล้วกระสอบที่แล้วเนาะ
ไม่ก็สวยพอกันอันนั้น
อันนั้นก็สวย
อันนั้นสวยเพราะว่านั้นบิ๊กโลโก้มี
อ๋อนั่นบิ๊กโลโก้ใช่ป่ะ
เออ
อ๋อ ไม่รู้ว่ารอบที่แล้วพี่เปิดหรอ
จะดึงทำไม โอ้ยสวย
สีเขียว เฮ้ยสวยเนี่ยรอบนี้รอบนี้สวยอะเออ จับมาในผ้าล่มไอ้ผ้าวอร์มหมดเลย แล้วไม่เนี่ยมาดูอ่ะให้เขาดูเนี่ยเนี่ยมีนี่ด้วย เออ
แถบอีกแล้ว
แถบฮูดครับ
แถบฮูดอีกแล
เอ้อ
วกี่ตัวแล้วเดี๋ยวแปดเจ็ดแปดตัวแล้ว แถบฮูดอีกแล้วครับ
อันนี้ให้เขาดูยังเนี่ย
เกินคุ้ม
เอาไปไปดู อ่ะ
สีแดงแรงฤทธิ์
สีแดง หัวซิปดีเลยดูเลยไปดูหัวซิปหัวซิปใหม่มากเลยอ่ะเขาดูไป เออ ไม่
ห้ามโทร อย่าโทรมาอย่าเพิ่งโทรอย่าเพิ่งโทร
ขายเมื่อไหร่ครับเอ้ยไม่ มึงดูดูนี่ดูนี่
พี่แถบอีกแล้วแถบอีกแล้ว
ไม่ดูนี่ โอ
ดูดิบิ๊กโลโก้
้ย ตัวนี้สวย
อย่าเพิ่งโทรเด้อไล่ตัดไล่ตัด ไล่ตัดนะครับอย่าเพิ่งโทรมานะครับ
เออ
ไล่ตัด
อันนี้อันนี้
นั่นเฮ้ยมันมือที่แกะต่ำ
ไม่เป็นไรไปอย่างนี้แหละ เฮ้ยสวยเฮ้ยรอบนี้สวยว่ะ นี่
อุ้ย
ลายนี้
ถ้าล่มถ้าล่มเนี่ยไม่ได้เลยนะถ้าล่มไปหนึ่งตัวแล้วเนาะ
เอาไป
นี่แกะแถบแดง
เอาไปไปใส่นี่หน่อยขอซิป
เดี๋ยวก่อนมันกำลังตื่นเต้นกำลังรุ่นอยู่
โอ้ยนี่อย่างเงี้ยสวยี่
น สีแดงสีเขียวดูหัวซิปไปหัวซิปมาโชว์ก่อน
เออ ขอซิปใหม่กิ๊ก
พี่ดูหัวซิป อะไรจะขนาดนั้น
อันนี้ล่ะไม่
ว้า
โอ้ยลายลายสกอต
ย ตายแล้วขายยกกระสอบด้วยนะคะพี่
สวย
ตอนนี้มีอยู่สองกระสอบนะคะจัดได้จัดนะคะ
นี่อ่ะ
ราคาเกินคุ้มนะคะ ขายเพื่ออะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งค่ะพี่
กระสอบเท่าไหร่ครับกระสอบเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแจ้งอ่าถ้า inbox มาเฮ้ยไม่
อีกแล้ว เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามา
อันนี้พัดลมมันเนี่ยแต่แม่งสวย
เฟสฟรีมันไม่ใช่มันเขาเรียกว่าผ่าลำลองมันไม่ใช่ล่ม
เฟสเฟอรี่ ลำลองลำลอง
แบบมันไม่ล่มจ้ะ
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เลยสวย
แยกทางเนี้ย เอ้าทำไมแบบนี้ผ่าล่มไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อืมผ่าผ่าวอร์มทั้งนั้นเลย
เอ้าอันนี้มาใส่ยังเนี่ย
คนละตัวกัน
เอาคนละตัวเหรอ
อืม
เอาสีแดงมาอีกแล้ว เขาบอกขายจนแบบน่าเบื่อมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวคนเอาคนทีละตัวเลย
อ่ะ อู้หู ผมขอพัดลมแล้วกันนะรอบนี้ <laughs> สวยจริงๆเลย เดี๋ยวขอไปเรื่อยแล้วกันนะพี่ อันนี้พัดลมนะพัดลมนะ
ลองดูมาแถบมีกี่ตัว
ยังยังไม่หมดเลยยังไม่เกินครึ่งเลยเนี่ย
ก็น่าแหละกำลังดูไง ทำไมไม่สวยขนาดนี้
ตัวนี้สวยนะเนี่ยยอมรับเลยพัดลมตัวนี้สวย เนี่ย เออสวย สองตัวแล้ว
แถบหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาวอม
หก
นี่ก็วอม นี่อะไรวะเนี่ย
เจ็ดแปด โอ้ยแถบอะไรขนาดนั้น
อันนี้ผ้าอะไรวะผ้าวอมนะเนี่ย
ผาวอม
ผ้าวอม สวย ไม้
ผาวอมอีกแล้วเนี่ย
อันนี้วอมครับโอ้โหสวยลายสวยด้วย
พี่วีรศักดิ์ว่าไง
ลายฉากนี้สวยมากเลยอ่ะ
พี่วีรศักดิ์บอกกำลังไปอ่ะ
เออ อันนี้พัดลมครับพัดลม แต่ว่าผมเล็งๆอยู่ อู้พัดลมนี่ขอเธอเลยไม่ แล้วรอบที่แล้วอ่ะพัดลมเป็นไงไม่ ยังไม่ดูเลยเนี่ย สวย นี่ก็สวยครับผมคอจีน
ล่มอีกเลยเอ้ยวอมอีกแล้ว
วอม
เออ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 วอมอีกแล้วอู้
นี่ วอม
แถบแถบม่วง
แถบม่วงครับ
ดำแถบม่วงสวยจัด
อันนี้อ่ะ
นี่ก็วอม
นี่ก็วอมครับ
คอจีนอุ้ยตัวนี้โคตรใหม่
ไมกิ๊ก
ใหม่มันออกช็อปเลยตัวเนี้ย ดูดิ
นี่พัดลมพัดลม
ผ้าล่มอย่างงี้ไหมว่าสวย
เออ
นะแบบนี้ผ้าล่มนะมันเป็นลายแบบนี้
วอร์ม อันนี้ต้อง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 เอาวอร์มกับล่มใช่ไหมเนี่ย วอร์มกับล่มเหรอแยกกันเลยเหรอ วอร์ม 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 เฮ้ย ทำไมมีแต่วอร์มวะ อันนี้พัดลมนะเนี่ยพัดลม
ไม่ใช่ลมแบบฟุกๆลมแบบ
เออ
ลำลองลำลอง เนี่ย อันนี้ไม่ดูเลย
พัดลม เออ พัดลม วอร์ม ไม่ เฟสพลีพัดลมครับผมสวยมากเลยนะ
อู้เป็นงานปักบิ๊กโกโก้
อย่างนี้มัน อย่างนี้ครับ
ปักบิ๊ก มันไม่ใช่เป็นลมฟึบฟึบเป็นเป็นเนี่ยดูปั๊มคอเลย
เฟส
แสง
พัดลม
จะบอกพัดลมไม่น่าเกลียดนะเว้ย
พัดลม พะวอม วอร์ม
วอร์มไรท์
ขอตัวนี้ ตัวนี้ให้สวยหน่อยเว้ย โอ้ยพัดลมตัวนี้สวยเลย ไม่กิ๊กเลย
บางๆ อุ้ยสวย้
อุ ย
ฮูดด้วย
ใส่ไปทำงานวันนี้นี่
อู้ดูนี่ดูดูลายมันดิ
มานี่แยกก่อนเลย แยกก่อนแยกก่อน อ่ะ อันนี้ผ้าอะไรผ้าผ้าล่มสวยบูนวม
อุ้ยสวย เป็นแบบผ่าหนาๆแต่มันไม่ก็ไม่หนาอะไรนะแต่สวยอะ
สวยสวยสวย
แบรนด์นี้แพงอยู่แล้วเนาะพี่ดำ
ไอตัวเล็กของพี่ไว้ไหนเออ อือนี่ก็ เฟสพลี่ครับผม ข้างในเป็นลายสก๊อตนะ อันนี้เป็นผ้าอะไรวะเนี่ยโอ้ยอย่างหนักเลย
อืมดูสีนี่ดูสีเหลืองตัวเนี้ย เฟฟรีตัวนี้โคตรสวยเลยสีเหลือง มันไม่ใช่ผ่าลมภาษาเลยวะ ผ่ากึ่งกึ่งร่มกึ่ง warm อะ
อ่ะ วอร์ม
warm light
โอ้โหมีคนดูท่านด้วย
นี่ก็ warm โคตรสวย
เเอาผ้าล่มมานี่พี่มา ขอตัวเดียวพอแล้วทั้งกระสอบ
ดูนี่สวยตัวนี้สวย
ตัวนี้สวยมากเลยนะพี่คอจีนครับสวยมากเลย
คอจีนด้วยเราเป็น สวยมาก
มาแล้วเกี่ยวไหมตัวนี้ เฟสเพอร์รี่ มาเชื่อไหมถ้าเกิดพี่เอาไปขายเขาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงนะออกเออ
ไปดูนี่กัน
ตลาดรถไฟอ่ะ
ดูดิตัวนี้ ข้างในเป็นผ้าอะไรลายอะไรอะไรลายสก๊อตเหรอ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่เอาไม่สวย
สวย
เออสวยอยู่
ดูข้างหลัง
คุณหนูไง เอาเฟสเพอร์รี่ครับผมป่ะต่อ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  โอ้ยอันนี้เป็นหนังอ่ะ
เออผ่าหนัง
นี่
หนังแกะเหรอ
ดูดิข้างในดิ ข้างในสวยมากเลย งงดิงงดิ
งงแด
อันนี้เป็นหนังเฉยอ่ะโอ้น่าจะหลายบาทคันเลยวะตัวนี้เหรอวะ อันนี้วอร์มผสมร่มเนี่ยวอร์มผสมร่มแต่ก็สวยนะ
ดูที่คอจีน ดูลมตัวนี้ดูลมตัวนี้
อันนี้พัดลมเลยนะ
นี่พัดลมตัวนี้ นี่พัดลม
มาดูฝั่งนี้ โอ้ย
สวยเนาะกระสอบเนี่ย
สวย แล้วไอ้กระสอบที่แล้วเป็นไง
สวย
พัดลมอ่ะนะ
ฮะ
พูดถึงพัดลม
เดี๋ยวค่อยไล่ดูใหม่
เดี๋ยวไปดูก่อนนะเออเออเออ
เดี๋ยว
ไม่ได้ดูไง
เดี๋ยวเปิดไล่ใหม่ก็ได้มีอีก
กระสอบนี้เราโอเคนะพัดลมนี่ค่อนข้างโอเคนะ
พัดลมมีน้อยกว่าผ้าวอม แต่ถึงเป็นผ้าลมมันก็ไม่ใช่ มันผสมวอมก็วอม
นี่อ่ะสวย
เขาเรียกว่าอะไรวะ ผ้าลำลองเหรอ เฟซฮูดนะคะ
อ่ะผ้าวอร์มครับ
เพราะว่าแม่คือสุดอะได้แถบไปแปดเก้าตัว
คือก็ใส่มาแล้วเท่ากันแหละดูแล้ว
น้อยว่าสวยยังไงก็สวย
สวยจริงๆสวยจริงนะขอบคุณมากนะที่มาดูนะพี่นะ
เป็นฮูดค่ะผ้าล่มแต่ว่าสวยมาก
ดีใจดีใจ นี่อย่างนี้เขาชอบอย่างนี้น่ะ เวลาใส่ไปเที่ยวใส่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็หนาวแล้ว <coughs> มีทั้งหมดแปดสิบแปดตัวนะคะ เป็นเฟรฟเฟอรี่ล้วน
ใส่ทำงานพรุ่งนี้ดีกว่า เฟอรี่
โอ้ เรียบร้อยแบบนี้
คือป่ะ
ผ้าวอร์มค่ะสีดำดูดิ
ไหนตัวไหนวะตัวของพี่อ่ะ
ดูลายดิลายตาราง ลายบักกุ๊ก
อ่ะก็หมดแล้วพี่ก็ ถามว่าสวยไหม
สวยมาก
ยอมรับว่าสวยนะ
นี่เฟรฟเฟอรี่ผ้าวอร์ม
พัดลมสวย
สีดำ ผ้าล่มคอจีนค่ะ
นี่ มานี่ดูนี่
พี่รู้ทุกตัวในลูก
เกาหลีเกาหลี
ผ้าล่มค่ะผ้าล่มแบบผ้าลำลอง
เฮ้ย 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 โอ้ลายเท่นะ
อปอ
โอป้า
อปอ งานปักไม่หรือ เป้าปลา
อะไร <laughs> โอเคพี่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะ
งาน งานปักไม่หรือเป้า
สวยสวยสวย
เออ งานปักใหม่หรือเปล่าไม่ค่ะพี่ไม่ใช่งานปักใหม่ search เลขเจอ
งานปักใหม่หรือเปล่า
หมายความว่าเป็นงานแบบว่าเออมาทำใหม่หรือเปล่าแบบว่าเป็นเป็นเสื่อธรรมดาแล้วไปปักเป็นเฟฟเฟอรี่หรือเปล่า
อ๋อไม่มีไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับของแท้ของแท้ทุกตัวเลยพี่ อันนี้งาน ยู เอส เอ นะ ของแท้ของแท้ครับ ตู้ ยู เอส เอ เขาเรียกว่าตู้ ยู เอส เอ ขอบคุณมากพี่นะขอบคุณมากทุกคนเลยครับผมเออ เดี๋ยวจะบันทึกบันทึก ลงลงเขาเรียกว่าลงอะไรนะ ลง YouTube <laughs> เอ๊ะอย่างนั้นฝากฝากไปเลยติดตามไปนะ ของแท้ทุกตัวนะพี่ของแท้ทุกตัวนะครับผมอย่างนั้นก็ฝากฝากติดตามเพจด้วยนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนไลฟ์ก็จะแจ้งนะพี่นะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอก ก็จะติดติดงานอยู่ผมก็ติดงานอยู่ ยังไงก็ อย่าลืมนะแคปป้าก็มี เยอะสวยสวยสวยรอบนี้สวยไปแล้ว